อะไรคือกรรม พระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะเจตนาเป็นกรรม ไม่มีเจตนาไม่เป็นไรจบไปเลย นะกรรมไม่เจตนาไม่มี นะ นั้นถ้าโยมคีย์คำว่ากรรมไม่เจตนาไปหาเนี่ยจะไม่เจอ นะจะมีเจตนาเป็นตัวกรรม เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะ เวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเทวโลกมี นะ วิบากของกรรมที่ควรจะทราบคือวิบากในระดับของเวลา3ระดับ วิบากที่ส่งผลในปัจจุบันเวลาถัดมาและถัดมาอีก และสุดท้ายคือ วิธีดับกรรม ที่น่าสนใจมากใช่ไหมทุกคนไม่อยากจะพ้นกรรมแต่จะพ้นยังไงถึงถูกต้อง คืออริยมรรคมีองค์8นะนี่คือเรื่องควรรู้เกี่ยวกับเรื่องกรรม6อย่างแค่นี้พอ นะ พอเข้าใจนะ <coughs> เช่นเนี่ย
จะถามอาจารย์ครับว่านิพพานเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วถ้าเป็นนิพพานแล้วจะกลับมาอีกไหมหรือว่าจะจบเลย
นิพพานเป็นยังไงเป็นแล้วจะกลับมาไหม <coughs> เหตุที่มันหลุดเข้าไปเพราะมันยังไม่มีวิชา เมื่อสิ่งสิ่งหนึ่งนี้มีวิชาแล้วอวิชชาหมดไป มันไม่กลับไปแล้ว เหตุที่มันหลุดเข้าไปเพราะว่ามันยังไม่รู้วิชา เมื่อมันรู้วิชาแล้วหลุดเข้าไปแล้วรู้วิชาคือคำศาสดาแล้วมันจะไม่หลุดไปละ และนิพพานเป็นอย่างไร <coughs> ต้อง อธิบายด้วยคุณสมบัติของนิพพาน ชื่อทางนิพพานชื่อหนึ่งคืออสังขตะ อสังขตะเนี่ยนะจะมี3คุณสมบัติ ดังนั้นถ้าใครถามนิพพานเป็นอย่างไร บอกนิพพานจะมีคุณสมบัติ3อย่าง <coughs> ณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด ณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิฏฐสาอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ <coughs> ให้โยม ดูนิดหนึ่งว่า แก้วเนี่ยเกิดปรากฏไหม เกิดปรากฏหนังสือเกิดปรากฏบ้านคนสัตว์สุขก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันใช่ไหมมีเกิดมีดับเห็นนะนามธรรมเกิดดับคิดอดีตเกิดดับวิญญาณเกิดดับทุกอย่างเกิดดับเห็นไหม ระบบของสมมุติหรือสังสารวัฏสมมุติบัญญัติเกิดดับหมด <coughs> แต่อีกฝั่งหนึ่ง นะไม่เกิดไม่ดับ นี่ระบบใหญ่ๆมี2ระบบนี้ นะดังนั้นสังสารวัฏหรือเรียกว่าสังขตธรรม ธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้มันจะมีการเกิดขึ้นมีการเสื่อมและเสื่อมเรื่อยๆเหมือนกับก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งเนี่ยเกิดมาแล้วก็เสื่อมใช่ไหมและเสื่อมไม่ได้หยุดเสื่อมทีเดียวเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมเรื่อยๆคือทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแก้วตั้งอยู่อย่างนี้ก็เสื่อมตลอดนะเนี่ย ภูเขาก็ถูกลมพัดน้ำกัดเซาะเสื่อมทีละอนูนิดๆนิดๆนิดๆใช่ไหม ตั้งไว้หมื่นปีมันก็พังของมัน นะมันเสื่อมอยู่ตลอดเนี่ยระบบของสมมุติแต่วิมุตตินั้นหรืออสังขตะหรือนิพพาน นิ่งสนิทตลอดคงตัวตลอด <coughs> เป็นความมีแต่ความมีนี้ไม่ปรากฏการเกิดเมื่อไม่เกิดเสื่อมมีได้ไหม ไม่ได้เมื่อเสื่อมไม่มีและไม่เสื่อมเรื่อยๆดับมีได้ไหมไม่ได้ นะ นี่คุณสมบัติเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าจะตอบอีกอย่างโดยคำพระศาสดานะพระองค์บอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะที่คนควรเข้าไปรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม นะ ไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม มิติไม่มีเลยเห็นไหม ของแข็งของเหลวก๊าซพลังงานไม่มี ดังนั้นตัวนิพพานเนี่ยอธิบายไม่ได้ โยมอธิบายอะไรได้มันต้องเกิดปรากฏก่อน แก้วต้องบอกแก้วต้องมีแก้วมาบอกขวดน้ำต้องมีขวดน้ำมา ในเมื่อนิพพานไม่ปรากฏการเกิดจะไปเรียกมันว่าอะไร เรียกไม่ถูกบัญญัติไม่ได้ บัญญัตินิพพานจึงบัญญัติไม่ได้ วิธีอธิบายนิพพานพระตถาคตจึงอธิบายด้วยการมาอธิบายสมมุติบัญญัติ สิ่งที่โยมรู้จักของแข็งของเหลวก๊าซพวกนี้ดินน้ำไฟลมไม่มีในนั้น เราเห็นเนี่ยห้องนี้มีกว้างยาวสูงใหญ่ไม่มีในนั้น โยมไม่สามารถบอกนิพพานได้ว่ากว้างยาวยังไงงามหรือไม่งามไม่สามารถบอกได้ นี่คือภาวะของนิพพาน นะ
ยังมีอีกไหมโยมมีไหม <coughs> เชิญข้างหน้าแถว
เรียนถาม มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกรรมนะครับคือ
เช่น
เรื่องเจ้ากรรมนายเวรนี่มีจริงไหมแล้วการที่เราชาวพุทธเนี่ย ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรมันจำเป็นหรือเปล่า
อ๋อก็ ให้ผู้เจ้าตอบนะ <laughs> คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยผู้เจ้าไม่ได้ใช้ตัวนี้พระองค์เรียกว่าผู้ผูกเวรผู้จองเวร นะ ดังนั้นใครเป็นคนผูกเวรใครเป็นคนจองเวร สัตตานังนั่นเองนะผู้หลงผิดเพราะวิญญาณไม่ใช่ชีวิตขันธ์ห้าไม่ใช่ชีวิตขันธ์ห้าไม่รู้เรื่องอะไรกรวดหินดินทราย ไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไร นะ ดังนั้นตัวผู้ที่ผูกเวรผู้จองเวรเนี่ยมี นะ การอุทิศบุญกุศลผู้เจ้าสอนไหมสอนไว้ในสองพระสูตรนะ เรื่องของการ ทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดาผู้ล่วงลับ ในเรื่องของทิศหกหน้าที่ของบุตรที่พึงทำต่อบิดามารดาผู้ล่วงลับให้กระทำทักษิณาอุทิศท่าน นะ และในเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์ <coughs> ในข้อที่3เนี่ยข้อแรกเนี่ยเลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร2ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย3เริ่มแบ่งปันให้กับสังคมญาติมิตรช่วยชาตินะ บูชาเทวดาบูชาเปรตนะเทวตาพลีเปตพลีนะสงเคราะห์เทวดาสงเคราะห์เปรตอย่างนี้ อย่างที่สี่คือให้แก่สมณพราหมณ์ นะ นี่คือสี่ฐานะ ดังนั้นการอุทิศบุญกุศลผู้เจ้าก็ได้อธิบายไว้อยู่ การแผ่เมตตาก็ได้ อะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่หลุดจากปากผู้เจ้าเพราะพระศาสดาจะพูดเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้และประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้น ถ้าจริงแท้ไม่มีประโยชน์จะไม่หลุดจากปากผู้เจ้า นะเพราะนั้นได้ผล
โยมอีกท่านหนึ่งเมื่อกี้ข้างหลังเชิญ ถามแล้ว อ๋อตรงกันเชิญอันนี้ท่านแถวหน้า
การกำหนดลมหายใจ กับ ทำให้ว่างเปล่าเนี่ย มันเหมือนกันหรือเปล่าคะ คือสำนึกรู้ว่าหายใจเข้าหายใจออก
อ่าฮะ
แต่ว่าอีก บทหนึ่งคือเราทำให้ ว่างเปล่าเลยคือในไม่ต้องคิดอะไรเลยอย่างเงี้ย
ใช่
มัน
คำว่าว่างเปล่าเนี่ยว่างจากอะไร
คือถ้าจิตกำลัง
ใช่ไหม
เสียใจหรือเศร้าใจแต่ การที่จะทำให้หายไปได้ก็คือทำให้ความรู้สึกว่าง
ใช่
ให้หมดว่างเปล่า
นั่นแหละผู้เจ้าเรียกสุญญตาคือความว่าง ดังนั้นสมาธิหรือการทำความสงบทุกขั้นตอนจะเรียกว่าสุญญตาหมดตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานไล่ไปจนถึงสัญญาเวทิตนิโรธจนถึงนิพพานใช้เรียกว่าสุญญตาได้หมด นะตรัสไว้กับพระอานนท์ ดังนั้นความว่างเนี่ยสุญญตาว่างคือว่างจากอะไรดังนั้นถ้าโยมว่างจากอกุศลผู้เจ้าเรียกปฐมฌาน โยมทำจิตรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วไม่คิดอกุศลคือการพยาบาทเบียดเบียนนั่นว่างแล้วนะ แต่โยมยังคิดเรื่องกุศลต่อถ้าโยมทำจิตให้ว่างจากกุศลคือวิตกวิจารเรียกทุติยฌานสงบระดับที่สอง ดังนั้นความสงบยังมีหลายระดับ อยู่ที่ว่าโยมทำให้ว่างเนี่ยว่างแค่ไหน อะไรหายไปอะไรดับไปได้ อาตมาจึงชี้ว่าอะไรว่าง อกุศลว่างคือดับไปวิตกวิจารดับปิติดับสุขดับรูปสัญญาดับอากาสาดับดับดับจนขันธ์ห้าดับคือนิพพาน
ก็คือวิธีนี้จะทำให้แบบ อารมณ์โกรธหรือว่า เสียใจเศร้าใจเงี้ยถ้าใช้ความว่างเปล่ามันจะ หายไปได้เร็ว ปกติ
ละนันทิไง
แต่ไม่
ละนันทิปั๊บก็ว่างแล้ว โยมไม่เอาจิตไปเกาะกับอารมณ์นั้นก็ว่างแล้ว
ได้ความว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลานะคะ
อือฮึ
แต่ว่าช่วยดับ
อ่าฮะ
ในสิ่งที่เรากำลัง
อืม
เกิดอารมณ์ตรงนั้นอยู่
ใช่ใช่
คือตรงนี้นิดโยมเรื่อง <coughs> คำว่าว่างเปล่าว่างเปล่านี้อาตมาเคยมีประสบการณ์จากลูกศิษย์ คือว่าจิตใจเนี่ย มันกังวลอยู่กับการผ่อนส่งธนาคาร ก็เลยทำว่างไม่รับรู้ แล้วพอ 3-4 เดือนเขาก็เลยส่งหมายมาติดหน้าบ้านนะ คือว่างบางทีหมายถึงความไม่รับรู้อะไรไม่ได้นะ มันต้องรู้
มันเป็นวิธีที่กำจัดความรู้สึกที่แบบ ออกไปได้เร็วอะค่ะคือแบบอาจจะโกรธใครอยู่เงี้ยทำ
ตัดกระแส ใช้วิธีการตัดกระแส เอาข้างหลังโยม
บางทีได้ยินคนเขาพูดว่า
อันนี้แบบสมาธิหรือวิปัสสนามันต่างกันยังไง
อ๋อ คือสมาธิพระเจ้าถ้าจะเปรียบกับวิปัสสนาจะใช้คำว่าสมถะนะสมถะกับวิปัสสนา สมถะตัวความคำของมันคือสงบ จิตอยู่กับลมหายใจคือสมถะ